สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Namtharn Channel วันนี้น้องน้ำจะพาทุกคนไปถ่ายสเก็ตบอร์ดที่สะพานสราญวิถีค่ะ ไปกันเลย
สะพานสราญวิถีมีพื้นคอนกรีตที่เรียบ บริเวณช่วงกลางของสะพานมีลานกว้าง เหมาะสำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ ในช่วงเย็นจะมีคนมาเดินเล่นออกกำลังกายและเล่นสเก็ตบอร์ดค่อนข้างมากค่ะ บอร์ดที่นิยมเล่นกันมากคือเซิร์ฟสเก็ต รองลงมาคือสเก็ตบอร์ด นานๆครั้งถึงจะเจอคนเล่นลองบอร์ดค่ะ คนที่มาเล่นมีทั้งพี่ๆที่เล่นเก่งแล้ว และมีคนที่เพิ่งหัดเล่นใหม่อย่างน้องน้ำก็หลายคน ตอนที่น้องน้ำหัดเล่นใหม่ๆ ก็มาขอให้พี่ๆที่เล่นเก่งสอนที่นี่แหละค่ะ ท่านี้เป็นท่าที่อันตราย เพื่อนๆที่ฝึกใหม่ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ขาอีกข้างหนึ่งมันไม่ยอม
นอกจากจะได้มาเล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว บริเวณสะพานสราญวิถียังมีบรรยากาศที่สวยงาม เหมาะสำหรับผู้ปกครองที่มานั่งรอเด็กๆเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ วันนี้มืดแล้ว น้องน้ำขอตัวกลับก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ หนูชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายที่สะพานสราญวิถีกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย